สภาพเศรษฐกิจด้วยสภาพคือคือตัดหางปล่อยวัดด้วยงั้นเนี่ย
อืม หมายลบทิ้งกันเนี่ย
เท่าไหร่อะครับ
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบนะแต่ว่ามันจะซ่อนไว้อีก
แต่เราก็มีชื่อมีนามสกุลเขาหมดทุกคนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มีชื่อมีสกุลแล้วก็มีใบมรณบัตร
อืม
คือเราเรามรณบัตรเน้นมากคือเก็บเป็นหลักฐานดีเลย
ค่ะแล้วมีในใน ใบมรณบัตรหรือญาติเขาทิ้งเบอร์อะไรไว้ไหมคะ
อ่า ก็ไม่ทิ้งนะส่วนใหญ่บอกว่าให้ทางวัดจัดการแล้วก็บางบอกบอกว่า กรณีบอกว่า ลูกยังไม่ออกจากโรงพยาบาลให้ท่านจัดการก่อนเดี๋ยวจะมาเอาทีหลังอย่างเงี้ย
ตอนนี้สถานการณ์ผู้เสียชีวิตจากโควิดที่วัดที่รับเผาศพเป็นยังไงบ้างคะ
อ่าตอนนี้ลดลงนะ ทั้งอาทิตย์ได้ศพได้เผาศพเดียว
อืมก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้น
อ่ะ ใช่ใช่ก็เดือนหนึ่งก็น่าจะสามสี่ศพต่อถ้าเป็นโควิดอ่ะนะแต่ว่าศพไร้ญาติเนี่ย
อืม
เราเราเผาบางวันวันก่อนสามศพเลย
อืม ทั้งหมดที่ห่อขาวด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ห่อขาวด้วยในกล่องด้วย
ที่เราเห็นนี่คือเถ้ากระดูกทั้งหมดเลย
ใช่ใช่
หลวงพ่อในกล่องนั้นกี่กี่ร่างคะร่างเดียวเหรอ
ร่างเดียวร่างเดียว
อุ้ยทำไมเยอะกล่องใหญ่จัง
หลวงพ่อครับได้จดสถิติไหมฮะว่าเผาศพโควิดทั้งหมดตอนนี้กี่ศพแล้ว
เออ
สามร้อย หกสิบนะแต่ว่ายังยังยังไม่ได้ยังไม่ลงตัว
อืม
ประมาณสามร้อยหกสิบ
ใช่เฉพาะวัดแคนอกเนี่ยสามร้อยหกสิบ
อืมตกค้างที่วัดเยอะเนี่ยตอนนี้มีจำนวนเท่าไหร่คะ
อ่าตอนนี้ยังอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบประมาณนี้นะ
ค่ะ
อืม
แล้วแล้วเราประกาศออกไปนี่คืออยากจะให้ทาง
มีกำหนดไหม
อืมผู้ญาติหรือใครเข้ามา
ใช่ใช่ก็ประกาศบอกว่าถ้าเกิดว่าตอนแรกเราประกาศ
ดำเนินการ
ว่าในเวลาปีใหม่ให้ให้ทุกคนมามารับ
ค่ะ
เวลางั้นทางวัดจะลอยเอง
อืม
ก็เลยเลื่อนเวลาจากปีใหม่มาเป็นสงกรานต์
อืม
สงกรานต์จะทำพิธีใหญ่ก็คือจะจะทำจัดจัดใหญ่เลย
อืม
จัดอัฐิทั้งหมดมารวมกันแล้วก็จัดจัดเมรุลอยเลย
อืม
จัดจัดใหญ่มาก
อืม
จัดเมรุลอยแล้วก็ อัฐิทั้งหมดทั้งเป็นของไร้ญาติทั้งของโควิดเนี่ย
อืม
จะจัดการเผาแล้วก็ลอยในในในวันวันที่สิบสี่
ค่ะ
ซึ่งเป็นวันส่งส่งสการนะนะ
ค่ะ
คือทำกำหนดการไว้แล้ว
ค่ะช่วงช่วงแรกที่ประกาศบอกให้มารับยังหลังปีใหม่มาเยอะไหมคะ
ก็มามาหลายไร่มาหลายเจ้าอยู่หลายหลายหลายรายอยู่นะ
อืมแต่ก็ยังเหลือตกค้างอยู่
ใช่ใช่ก็เหลือตกค้างอยู่บางคนก็คือ ก็เข้าใจว่าจะไม่มารับหรือยังไงนั่นคือหน้าที่ของวัดจะต้องจัดการแต่
อืม
ก่อนปีใหม่ก็มาเอาหลายหลายไร่นะหลาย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 เจ้าอยู่นะหลายเจ้าอยู่ก่อนก่อนปีใหม่
ค่ะ อืม
ก็มาเอา
แต่ตอนนี้ทางวัดก็ยืดเวลาให้
ยืดให้ยืดเวลาให้เป็นสงกรานต์
อืม
สงกรานต์ใครจะมาก็มารับ
ก็คือสงกรานต์เราจะจัดพิธีใหญ่ทำบุญใหญ่ไปเลย
ใช่ใช่ ก็คือให้มารับกัน
อืม
แล้วก็จะร่วมหรือไม่ร่วมคือหน้าที่เราก็คือ ส่งถึงที่สุดอะนะ
ค่ะ
ซับน้ำตาคนอยู่ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ตาย บางคนมาก็ ถ้ามานี่เขาก็ต้องเอาใบมรณบัตรมานะถึงถึงจะให้ไม่งั้นเราไม่ให้มันไง
ค่ะ อืมหลวงพ่อก็คือมีใบมรณบัตรทั้งแปดสิบคน
อ่า ใช่ใช่แต่เขาต้องเอาเอามรณบัตรนั้นมายื่นแล้วก็แสดงจำความจำนงว่าเป็นทายาทระดับไหน
ค่ะ
เพราะมันมันจะมีคนมาอ้างสิทธิ์ว่าจะขอ
อืม
ไม่ได้
จะเอาไปก็ได้หรือจะร่วมทำบุญกับเราก็ได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่
อืมร่วมทำบุญกับวัดตอนสงกรานต์ไปเลย
อ่า ใช่ใช่มาร่วม มาร่วมอย่างเงี้ยนะเราก็ทำ
อืมอันนี้พิธีเราจะจัดยังไงอะคะหลวงพ่อรูปแบบ
ก็มีพิธีสวดสวดสองคืน
ค่ะ
ตั้งแต่สิบสอง สิบสาม สิบสี่เนี่ยจะเป็นวันวันฌาปนกิจ
อืม ค่ะ
ฌาปนกิจคือทำบุญใหญ่
อืมก็สวดเหมือนสวดสวดศพทั่วไปไหม
สวดเหมือนงานสงกรานต์ที่มีพิธีแบบคนชาวบ้านสมัยโบราณโบราณแต่การก่อนเนี่ยเขาจะเอารูปเอากระดูกมาอยู่ใช่ไหม
อืมอืม
แต่นี่เรากระดูกของเราเนี่ยซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยเอามาตั้ง บนเวทีบน
ค่ะ
นั้นเลยแล้วก็ใส่โลงไป
อืม
วันสุดท้ายจะประกอบพิธีฌาปนกิจบนบนเมรุลอยซึ่งซึ่งจัดใหญ่มาก
อืมอืม
เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณนะ
อ่าหลวงพ่อถามอีกนิดนึงในเมื่อเขาเป็นกระดูกแล้วเอาไปฌาปนกิจอีกรอบนึงมันจะเหลืออังคารเหลืออัง
คือจะให้มันเป็นเข้าฐาน
อ่าแล้วไปลอย
แล้วแล้วไปลอย
ลอยอังคาร
<laughs> ใช่ใช่
อันนี้เราก็ต้องจัดพิธีลอยอังคารให้ด้วย
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็จะจัดพิธีลอยอังคาร
หลวงพ่อครับมองว่าเป็นภาระไหมฮะ
อ่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเราซึ่งเราเริ่มต้นแต่แรกแล้วก็คือ ที่บอกว่า ซับน้ำตาคนอยู่
อืม
แล้วก็อุทิศกุศลให้ผู้ตายคือเราต้องทำให้ถึงถึงฝั่งอะนะ มันเหมือนกับว่ามันเริ่มต้นแล้วก็ต้องทำให้ถึงฝั่ง
ครับ ก็ฝากให้
ให้ญาติ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตนะ
อ่าถ้าถ้าใครมีความจำนงจะจะมาร่วมพิธีดีกว่าเพราะว่าถึงเอาไปก็บางทีก็คงไม่คงไม่มาแล้วเพราะว่าป่านนี้แล้วนะ ก็ประกาศว่าสงกรานต์ถ้าว่างก็มามันมีสิบสอง สิบสาม สิบสี่ในวันเผา สิบสอง สิบสามคือทำพิธีสวดทำบุญใหญ่เลยวัดแคนอกจะจัดจัดสงกรานต์ใหญ่มาก
ค่ะ